มาพี่น้องมา ต้มซี่โครงหมูกับขาหมูป่นครับพี่น้อง ใส่หน่อไม้ ต้มน้ำใสพี่น้อง สุดเบอร์เลยพี่น้องเออ สุดยอดเลย สุดหรอยเลยพี่น้องเออ เนี่ย คลักๆ เลยพี่น้องเออ น้ำชุบ เยี่ยมน้ำชุบพี่น้องเออ น้ำชุบตำตั้งมาเดี๋ยวไม่ได้พี่น้องเลยพี่น้อง นี่ผักหนอกบ่าวสิทธิ์ มาตามพี่น้องกินกันเลย ได้แรงพี่น้อง กินน้ำชุบ น้ำชุบเผ็ดๆ พี่น้องเออ จัด ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC ทางแม่ของเขาพี่น้อง ที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเลยมาพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวสิทธิ์กันบ้างนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง มากินกันเลยพี่น้อง มันแกงนกกันอย่างเลยแบบ แกงนกเลยนะ หวานเย็นพี่น้อง หนังงะเลยพี่น้อง ได้แรง ต่อไปยัง มาครับพี่น้องกินข้าวบ่าวสิทธิ์